ครับ มาดูกันครับวันนี้ผมอยู่กับ Evanston โฟร์ Deluxe นะครับ ก็เป็นเต็นท์ Evanston สี่คน มาดูกันว่าไอ้เต็นท์เจ้าเนี่ยมีวิธีการยังไงนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก่อนคือต้องแยกส่วนที่เป็น flysheet นะครับออกจากตัวที่เป็นพื้นที่เต็นท์นะครับ ผมจะแยกนะ ส่วนที่เป็น flysheet นะครับ ก็จะแยกจากที่เป็นพื้นที่เต็นท์ก่อน ตัว Evanston เองนะครับ จะมีตัวเสานะครับอยู่สามชุด อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูชุดเสาก่อน แล้วจะอธิบายทีละชุดทีละชุด เสาชุดแรกนะครับ เป็นชุดสีดำ นะครับ เสาชุดแรกเป็นชุดสีดำที่มีขนาดใหญ่นะครับ เสาสีดำนะครับ จะมีอยู่ สองท่อนนะครับ ก็แยกออก อย่างที่สองเสาสีเทาเหมือนกันครับ เอาไว้ด้วยกัน นะครับ อย่างที่สามเสาสีดำเล็กนะครับ ก็แยกไว้เป็นสามชุด โอเคครับหลังจากที่เราแยกส่วนที่เป็น flysheet ออกนะครับ แล้วก็แยกส่วนที่เป็นเต็นท์ออก เมื่อกี้ที่ผมบอกไปว่า Evanston เนี่ยจะมีเสาอยู่สามชุดนะครับ เสาชุดแรกที่เราจะกางเลยก็คือเสาสีดำนะครับ เสาสีดำเนี่ยจะขึ้นตามแนวทะแยงของเต็นท์นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดู ก็ให้เราเซตเสาไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะสอดเสานะครับ ทีละด้านนะครับ ดูนิดนึงนะครับ ตรงนี้จะมี สองมุมนะระหว่างเป็นเสา สำหรับทะแยง แล้วก็เป็นเสาของ ตัว กันศาสตร์หรือตัวสายชีทด้านหน้า โอเคครับ หลังจากที่เราสอดเสาทะแยงมุมเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะขึ้นโครงเต็นท์นะครับ ตัว Evanston เองนะครับ จะมี ตัวตะขอตัวหมุดให้ปักเข้าไปง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยาก เริ่มเห็นเต็นท์เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราขึ้นโครงเสร็จเมื่อสักครู่แล้วนะครับ ก็จะเกี่ยวตะขอนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้เราจะเห็นโครงเต็นท์คร่าวๆแล้วนะครับ ในลักษณะของ มุ้งระบายอากาศ ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเห็นเป็นเสา สีเทานะครับ ตรงนี้เสาสีเทาจะมีอยู่สองท่อน ให้เราหยิบขึ้นมาหนึ่งท่อนนะครับ แล้วก็ ประกอบ เราจะเห็นว่าด้านหน้าเต็นท์ตรงนี้นะครับ มีรูให้ร้อยสาย ซึ่งเอาไว้สำหรับ ขึ้นรูปโครง flysheet นั่นเองนะครับ เราก็จะขึ้นรูปเสา flysheet หลังจากที่เราถอดเสาสีเทาตัวแรกแล้วนะครับ ตะขอของตัวเต็นท์นะครับจะมีที่ให้ยึด ยึดเสาชุดที่สองที่ ตะขอหลังนะครับ เริ่มเห็นรู้โครงหน้าตาเต็นท์แล้ว อันนี้ก็ต่อไป ครับหลังจากที่เรา ขึ้นเสานะครับเสร็จไปแล้วนะครับแล้วก็หลังจากที่เราขึ้น เสาสีเทาชุดที่สองนะครับเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปคือการกาง flysheet นะครับ แรกอ้อม flysheet นะครับมาด้านหลัง หลังจากที่เราอ้อม flysheet มาแล้วครับเราก็จะเริ่มเห็นรูปร่างนะครับ สังเกตง่ายครับเวลาถึง flysheet นะครับตัว รูป สัญลักษณ์ ที่เป็นตะเกียงนะครับแล้วก็โซนสี สีขาวนะครับจะอยู่ด้านหลังนะ แล้วก็ flysheet ส่วนที่เป็นสีเขียวเนี่ยจะอยู่ทางด้านหน้าประตูของเต็นท์นะครับ ก็หลังจากที่เราดึง flysheet เสร็จนะครับเราก็จะเกี่ยวตะขอนะครับกับตัวห่วงนะครับ โอเคครับจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับก็คือเสาสีเทาชุดสุดท้ายนะครับ จะถูกร้อยเข้ากับตัว flysheet นะครับ มีช่องให้สำหรับร้อยสาย เราก็ใช้เสาสีเทานะครับ ตัวสุดท้ายร้อยสายเข้าไป นะครับ ตอนนี้ทุกท่านก็จะเริ่มเห็นเค้าโครงของเต็นท์แล้วนะครับ ที่เหลือขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็เป็นในส่วนของการ ดึงนะครับเป็นการดึงเชือก ให้เกาะกับ ตัวสมอบกเป็นการตึง flysheet นะครับ ก็จะเป็น ขั้นตอนการที่สุดท้ายละ ครับก็หลังจากที่ขึ้นเสาสีเทานะครับตัวสุดท้ายเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นการติดตีนตุ๊กแกนะครับ ก็จะมีตีนตุ๊กแกมาให้นะครับก็จะเห็นเสา เพื่อที่จะให้เต็นท์อยู่ตัวนะครับ ครับก็สำหรับเสาชุดสุดท้ายนะครับเสาชุดสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเสาที่ไว้ใช้สำหรับ ตึงส่วนที่เป็นด้านหลังของเต็นท์นะครับ เพื่อที่จะให้ตัว ฟลายชีทเนี่ยยื่นออกมา เอาไว้เผื่อเวลาที่ฝนตกเนี่ยจะได้ภายในเต็นท์เนี่ยจะไม่โดนฝนสาดนะครับ ก็เสาชุดสุดท้ายเนี่ยง่ายๆครับ เหมือนกันครับ ด้านหลังฟลายชีทเนี่ยจะมีรูให้สอดนะครับ แล้วก็สอดเข้าไป กล้องเข้ามาข้างในนิดนึงครับมา ครับ นะฮะดูเสาชุดสุดท้ายนะครับ เราจะเห็นว่าด้านในนะครับ มีตัว ห่วงนะครับ ที่เป็นลักษณะของทองเหลืองนะครับ ก็ให้เราเอาเสาชุดสุดท้ายนะครับเสียบเข้าไปนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ เห็นรูปร่างของของเต็นท์ละ ครับ หลังจากนี้เองนะครับ ขั้นตอนท้ายสุดของการกาง Evanston นะครับ ก็คือการไล่นะครับ ใช้สมอปักนะครับ แล้วก็ตึงสมอเพื่อให้เต็นท์ทุกส่วนตึงนะครับ อ่าก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัว Coleman Evanston โฟร์ Deluxe นะครับ ก็เป็นเต็นท์ที่กางได้ไม่ยากครับกางได้สบายๆแล้วก็เต็นท์ค่อนข้างจะแข็งแรงโครงสร้างเต็นท์แข็งแรงมากนะครับ วิธีการง่ายนะครับ ลองดูครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ชอบ เต็นท์ในครอบครัวนะครับ นอนได้ สี่ถึงห้า คน โอเคครับ สวัสดีครับ